สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับ พี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินไก่นึ่งสมุนไพรนะครับ พี่น้อง แซ่บๆ นะครับ มีสองโต ย้อนว่ามันทรงโตน้อยโพดแหมพี่น้อง ก็เลยจัดมาสองเลย เบิดบ่เบิดกะเฮาก็เอาไว้กินอีกได้คือเก่านะครับ ผักก็มีตามนี้ล่ะพี่น้อง น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มของน้ำของนึ่งไก่นี่ล่ะนะครับ เฮาก็เอามาปรุงเพิ่มนะครับ เป็นสมุนไพรอยู่แล้วนะครับ ซดแซ่บๆ เห็นไหม มาที่นี่ มื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้อง บ่แดดตั้งแต่เช้าๆ พุ้นครับ เฮ้ย แซ่บ น้ำจิ้ม แต่ว่ามื้อคืนนี่ฮ้อนแฮงพี่น้อง อ้าวแฮง เหนียวตนเหนียวโตออกจากพัดลม บ้านไผมีแอร์สิไคอยู่ครับ คิดฮอดแอร์อยู่บ้านพักเลยยังวะ <laughs> เปื่อยดีดีครับ ซดก็ได้ มันก็เหมือนน้ำซุปแหละพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดรสชาติจัดนะครับ ตูดมัน ตาลาวมักมัก แม่ผมนี่สิซื้อตูดมาไว้ถ้าย่างให้ตากินโดยเฉพาะ ผ่านพ้นช่วงเทศกาลไป เข้าสู่สภาวะปกติ แม่นฝนริน ทำงาน หาเงินตั่วบัดนี้เนาะพี่น้อง จั่งมาใหม่บาดทีนี้ ปีใหม่พู้นละมั้งเนาะ เทศกาล เป็นกำลังใจพี่น้องสู่ผู้สู่คน ก็สิเป็น เข้าใจความรู้สึกพี่น้องนะ ว่าการได้กลับมาบ้านเนี่ย มันเป็นอิหยังที่ เป็นสิ่งที่เรารอคอย เอาง่ายๆ ก็เอากำลังใจล่ะเนาะ กลับมาเอากำลังใจอยู่บ้าน แต่ว่าบางทีก็ด้วยสถานการณ์ช่วงนี้เนาะ พี่น้องหลายๆ คนก็บ่อาจที่สิกลับได้ ซุมื้อนี้มันไคอยู่ดอกครับ วิดีโอคอลหากันก็ได้ ชีวิตคนเรา สู้ต่อไปครับ ปีหนึ่งมาพักผ่อนสองสามเที่ยก็ยังดี แต่ก็ขนาดผมเฮ็ดงานอยู่จังหวัดเจ้าของแท้แท้ ยังคิดฮอดบ้าน เพราะว่าบ่ได้ไปกลับ หม้องทำงานห่างจากบ้าน ผมลองวัดเบิ่ง 52 กิโลครับ ก็เลยบ่สามารถที่สิไปกลับได้ ถามว่าได้บ่ก็ได้อยู่ล่ะ แต่ว่าผมเฮ็ดคลิปหั้นนะพี่น้อง มันก็เลยบ่สามารถที่สิ กว่าสิมาฮอดบ้านมันก็ 5-6 โมง ที่เราจะมาเฮ็ดคลิปมืดพอดี เมื่อยพร้อม เลยตัดสินใจเช่าบ้านอยู่ บัดนี้ต่อเดือนนี่เกือบ 5,000 ครับ ค่าใช้จ่าย เฉพาะค่าเช่าบ้าน เพราะว่าผมอยู่เป็นหลัง พอมาคิดใส่เบิ่ง แม่นเราไปกลับ 100 กิโลเนี่ย แต่ละมื้อก็บ่ได้ต่างกันครับ เฉลี่ยกันแล้ว มื้อใดเรามีงานค่ำจั่งซี้ เราก็กลับบ้านค่ำ ดังนั้นเราพักดีกว่าจั่งซี้นะครับ สำหรับผมถามว่าแพงบ่ แพงเดะครับ แต่ผมจำเป็นต้องอยู่ครับพี่น้อง โดยเหตุผลก็คือเจ้าของเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ คันผมสิอยู่เป็นห้องเช่าก็เกรงใจข้างห้องจั่งซี้นะ เพราะว่าเจ้าของจักตำนั่นตำนี่ <laughs> โปกโปกอยู่ ผมเป็นคนอยู่ง่ายง่ายเดะครับ อันนี้เว้าอีหลีเดะ สมัยเรียน 5 ปีคืนหลัง ผมอยู่ห้องพักเนี่ย เดือนละ 1,000 ครับ ตั้งแต่บ่ทันเฮ็ดคลิป บัดนี้ คลิปนี้ขออนุญาตเว้ายาวๆ พ่อกับแม่กับยายไปเห็นห้องพักจนเหลือโตนครับ จนว่าอยากอยู่ห้อง อยู่แอร์ก็อยู่โลดจั่งซี้นะ แต่ผมเนี่ยเป็นคนง่ายง่าย กินข้าวผมก็เฮ็ดกิน ซื้อ แต่กี้มักกินผัดหน่อไม้ฝรั่งแหม ใส่หมู หมูสับก็ซื้อมาจากโลตัส เฮ็ดกินจานเดียวจบ นอกจากมื้อใดกินรวมกันกับหมู่เฮ็ดแนวกินนำกัน ส่ำนี้ ร้านผับอิหยังจั่งซี้บ่ อยู่หน้ามหาลัยนั่นล่ะครับ มีแต่ศิลปินดังดังมา บ่เคยเข้าจักเที่ย <laughs> หมู่เขาอยู่ห้อง 2,500 3,000 ห้องแอร์ ผมอยู่แค่นี้ เพราะว่า ณ ตอนนั้นน่ะ ผมคิดว่า สิ่งใดเราควรประหยัดได้ เราควรประหยัดแหมพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของหาเงินบ่ทันเป็น อันนี้ในความคิดส่วนตัวผมเดะนะครับ บ่ได้ว่าผู้ใด เพราะว่าแต่ละคนคิดบ่คือกัน เทิงหม้องผมอยู่ หมู่ก็อยู่นำหลาย บ่ค่อยได้พากันไปใด มีแต่เรียน คือว่าล่ะวะ ธรรมดาคันเรียนครูสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันเรียนครูส่วนมากก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าเวลาพักผ่อนมันก็มีแหน่อยู่ แต่ก็บ่เคยไปผับไปบาร์ ไปอยู่เที่ยเดียว ที่ว่าบ่เคยไปนี่ ก็ส่ำไปเที่ยหนึ่งก็ส่ำบ่ไปนะ ญ้อนว่าหยัง ไปเลี้ยงจบเจ้าของนี่ล่ะ ก็ไปนั่งซื่อซื่อ เลี้ยงจบแบบว่าทางสาขาจัดจั่งซี้นะ ก็เลยได้ไป เว้าเรื่องใดน้อ คือได้โง่มาฮอดตอนมหาลัย แต่ว่าซุมื้อนี้รายจ่ายนี่ โอ้ย บ่อยากพากย์พี่น้อง หลาย <laughs> หลายแฮงรายจ่าย แต่งวดรถก็เดือนละ 18,000 ครับ เห็นโตน้อยๆ จั่งซี้ก็อิ่มอยู่เด้ อิ่มย้อนอยู่เด้ ว่ามันสิกินบ่อิ่ม แซ่บๆ พี่น้อง คลิปนี้ <coughs> เว้ายาวจักหน่อย <coughs> แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ จนเฮ็ดให้ผมมีทุกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบพระคุณหลายๆ นะครับผม มีอิหยังก็ติชมกันมาได้นะครับ น้อมรับทุกคำติชมนะครับผม แล้วก็เรื่องสุขภาพ เรื่องหยังซี้ล่ะ พี่น้องก็เป็นห่วง มีพี่น้องก็แนะนำมาว่าให้กินคลอโรฟิลล์ ผมก็สั่งมากินได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะนะครับ เพื่อขับสารพิษนะครับ ก็ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องที่เป็นห่วงนะครับ เพราะว่าผมไปตรวจสุขภาพ ขออภัยครับ พอผมไปตรวจสุขภาพมันก็ปกติอยู่ แต่เรื่องบวมเนี่ยที่พี่น้องมองมันอาจจะเป็นการบวมโซเดียมนั่นล่ะนะครับผม พี่น้องก็เลยอยากให้ผมกินน้ำหลายๆ ให้ขับของเสียออกมาจั่งซี้นะครับ ผมก็นำไปเฮ็ดนะครับผมเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีครับ